สอง มหาสุญญตสูตร ว่าด้วยสุญญตา สูตรใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ ครั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงกบิลพัส ทรงเที่ยวบิณฑบาตในกรุงกบิลพัสแล้ว เสด็จกลับจากบิณฑบาต ภายหลังเสวยพระกรยาหารเสร็จแล้ว จึงเสด็จเข้าไปยังวิหารของเจ้ากาละเขมกะสักยะ เพื่อทรงพักผ่อนในเวลากลางวัน สมัยนั้นในวิหารของเจ้ากาละเขมกะสักยะ มีเสนาสนะที่เขาจัดไว้เป็นอันมาก พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นเสนาสนะที่เขาจัดไว้เป็นอันมากแล้ว มีพระดำริอย่างนี้ว่า ในวิหารของเจ้ากาละเขมกะสักยะ เขาจัดเสนาสนะไว้เป็นอันมาก ในที่นี้มีภิกษุอยู่จำนวนมากหรือหนอ สมัยนั้นท่านพระอานนท์กับภิกษุจำนวนมาก กำลังตัดเย็บจีวรอยู่ในวิหารของเจ้าคตายะสากยะ ครั้นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น แล้วเสด็จเข้าไปยังวิหารของเจ้าคตายะสากยะ ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้ว ได้รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า อานนท์ ในวิหารของเจ้ากาละเขมกะสากยะ เขาจัดเสนาสนะไว้เป็นอันมาก ที่นั่นมีภิกษุอยู่จำนวนมากหรือ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในวิหารของเจ้ากาละเขมกะสากยะนั่น มีภิกษุอยู่จำนวนมาก สมัยที่เป็นจีวรการของข้าพระองค์ทั้งหลาย ก็กำลังดำเนินไปอยู่พระพุทธเจ้าข้า อานนท์ ภิกษุผู้พอใจการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ยินดีการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ประกอบเนืองๆซึ่งความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ชอบคณะ ยินดีคณะ บันเทิงอยู่ในคณะ ไม่งามเลย เป็นไปไม่ได้ที่ภิกษุผู้พอใจการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ยินดีการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ประกอบเนืองๆซึ่งความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ชอบคณะ ยินดีคณะ บันเทิงอยู่ในคณะ จักเป็นผู้ได้เนกขมสุข ปวิเวกสุข อุปสมะสุข สัมโพธิสุข ตามปรารถนาได้โดยไม่ยาก โดยไม่ลำบาก เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้หลีกออกจากคณะอยู่ตามลำพังผู้เดียว พึงหวังเนกขมสุข ปวิเวกสุข อุปสมสุข สัมโพธิสุข จักเป็นผู้ได้สุขนั้นตามปรารถนาได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก เป็นไปไม่ได้ที่ภิกษุผู้พอใจการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ยินดีการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ประกอบเนืองๆซึ่งความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ชอบคณะยินดีคณะ บันเทิงอยู่ในคณะ จักบรรลุเจโตวิมุตติซึ่งเกิดขึ้นตามสมัยอันน่ายินดี หรือโลกุตระมรรคซึ่งมิได้เกิดขึ้นตามสมัยอันไม่กำเริบได้ เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้หลีกออกจากคณะอยู่ตามลำพังผู้เดียว พึงหวังบรรลุเจโตวิมุตติซึ่งเกิดขึ้นตามสมัยอันน่ายินดี หรือโลกุตระมรรคซึ่งมิได้เกิดขึ้นตามสมัยอันไม่กำเริบ อานนท์เราไม่พิจารณาเห็นรูปอื่นแม้อย่างเดียวซึ่งเป็นที่ไม่เกิดโศกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกข์ความไม่สบายกายโทมนัสความไม่สบายใจ และอุปายาสความคับแค้นใจ เพราะรูปตามที่บุคคลกำหนัดยินดีกันแล้วแปรผันและเป็นอย่างอื่นเลย อานนท์ก็วิหารธรรมนี้แลที่ตถาคตตรัสรู้แล้วในที่นั้นคือ ตถาคตเข้าสุญญตาในภายในเพราะไม่ใส่ใจนิมิตทั้งปวงอยู่ ถ้าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาเดรัจฉีสาวกเดรัจฉีเข้ามาหาตถาคตผู้มีโชคอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ในที่นั้น ตถาคตย่อมมีจิตน้อมไปในวิเวกโน้มไปในวิเวกโอนไปในวิเวกหลีกออกแล้วยินดียิ่งแล้วในเนกขัมมะเป็นผู้สิ้นสุดจากธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอาสวะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้ทำการเจรจาที่เกี่ยวเนื่องด้วยการชักชวนเท่านั้นในบริษัทนั้นโดยแท้ อานนท์เพราะเหตุนั้นถ้าภิกษุแม้หวังว่า เราพึงเข้าสุญญตาในภายในอยู่ ภิกษุนั้นพึงตั้งจิตไว้ในภายใน ทำจิตให้สงบทำจิตให้มีธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งจิตให้มั่น ภิกษุตั้งจิตไว้ในภายในทำจิตให้สงบทำจิตให้มีธรรมเอกผุดขึ้นตั้งจิตให้มั่นเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ บรรลุทุติยฌานบรรลุตติยฌาน บรรลุจตุตถฌาน ภิกษุตั้งจิตไว้ในภายในทำจิตให้สงบทำจิตให้มีธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งจิตให้มั่นเป็นอย่างนี้ ภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายใน เมื่อเธอใส่ใจสุญญตาในภายใน จิตจึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นและไม่น้อมไปในสุญญตาในภายใน เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ชัดสุญญตานั้นที่มีอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเราใส่ใจสุญญตาในภายใน จิตจึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่น และไม่น้อมไปในสุญญตาในภายใน ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในสุญญตาในภายในนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายนอก ละถึง ภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายในและในภายนอก ละถึงภิกษุนั้นใส่ใจอเนญชสมาบัติ เมื่อเธอใส่ใจอเนญชสมาบัติจิตจึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นและไม่น้อมไปในอเนญชสมาบัติ เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ชัดอเนญชสมาบัตินั้นที่มีอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเราใส่ใจอเนญชสมาบัติ จิตจึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นและไม่น้อมไปในอเนญชสมาบัติ ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสัมปชัญญะในอเนญชสมาบัตินั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นตั้งจิตไว้ในภายในทำจิตให้สงบทำจิตให้มีธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งจิตให้มั่นในสมาธินิมิตในเบื้องต้นนั้นแล ภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายใน เมื่อเธอใส่ใจสุญญตาในภายในจิตจึงแล่นไปเลื่อมใสตั้งมั่น และน้อมไปในสุญญตาในภายใน เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ชัดสุญญตานั้นที่มีอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเราใส่ใจสุญญตาในภายใน จิตจึงแล่นไปเลื่อมใสตั้งมั่นและน้อมไปในสุญญตาในภายใน ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในสุญญตาในภายในนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายนอก ละถึงภิกษุนั้นใส่ใจสุญญตาในภายในและในภายนอก ละถึง ภิกษุนั้นใส่ใจอเนญชสมาบัติ เมื่อเธอใส่ใจอเนญชสมาบัติ จิตจึงแล่นไป เลื่อมใส ตั้งมั่น และน้อมไปในอเนญชสมาบัติ เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุย่อมรู้ชัดอเนญชสมาบัตินั้นที่มีอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเราใส่ใจอเนญชสมาบัติ จิตจึงแล่นไป เลื่อมใส ตั้งมั่น และน้อมไปในอเนญชสมาบัติ ภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีสัมปชัญญะในอเนญชสมาบัติ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมอย่างนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการเดินจงกรม ภิกษุนั้นจึงเดินจงกรมด้วยหวังว่า บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำเราผู้เดินจงกรมอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการเดินจงกรมนั้นด้วยอาการอย่างนี้ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการยืน ภิกษุนั้นจึงยืนด้วยหวังว่า บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำเราผู้ยืนอยู่แล้วอย่างนี้ไม่ได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการยืนนั้นด้วยอาการอย่างนี้ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการนั่ง ภิกษุนั้นจึงนั่งด้วยหวังว่า บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำเราผู้นั่งอยู่แล้วอย่างนี้ไม่ได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการนั่งนั้นด้วยอาการอย่างนี้ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการนอน ภิกษุนั้นจึงนอนด้วยหวังว่า บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำเราผู้นอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการนอนนั้นด้วยอาการอย่างนี้ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการพูด เธอใส่ใจว่าเราจะไม่พูดเรื่องเห็นปานนี้คือ เรื่องพระราชา เรื่องโจร เรื่องมหาอมาตย์ เรื่องกองทัพ เรื่องภัย เรื่องการรบ เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องผ้า เรื่องที่นอน เรื่องพวงดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องยาน เรื่องบ้าน เรื่องนิคม เรื่องเมือง เรื่องชนบท เรื่องสตรี เรื่องคนกล้าหาญ เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องโลก เรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อม ซึ่งเป็นเรื่องเลวทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน ภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีสัมปชัญญะในการพูดนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นใส่ใจว่า เราจะพูดเรื่องเห็นปานนี้คือ เรื่องความมักน้อย เรื่องความสันโดษ เรื่องความสงัด เรื่องความไม่คลุกคลีกัน เรื่องการปรารภความเพียร เรื่องศีล เรื่องสมาธิ เรื่องปัญญา เรื่องวิมุตติ เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งเป็นเรื่องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นสัปปายะแก่ความเป็นไปแห่งจิต เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการพูดนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ หากเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตย่อมน้อมไปเพื่อการตรึก ภิกษุนั้นใส่ใจว่า เราจะไม่ตรึกในวิตกเห็นปานนี้คือ กามวิตก ความตรึกในกาม พยาบาทวิตก ความตรึกในพยาบาท วิหิงสาวิตก ความตรึกในการเบียดเบียน ซึ่งเป็นวิตกเลวทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการตรึกนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นใส่ใจว่า เราจักตรึกในวิตกเห็นปานนี้คือ เนกขัมมวิตก ความตรึกที่จะออกจากกาม อพยาบาทวิตก ความตรึกในการไม่พยาบาท อวิหิงสาวิตก ความตรึกในการไม่เบียดเบียน ซึ่งเป็นวิตกของพระอริยะ เป็นเครื่องนำออก ที่นำออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่บุคคลผู้ทำตาม ภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีสัมปชัญญะในการตรึกนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ กามคุณห้าประการนี้ กามคุณห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สอง เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สาม กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สี่ รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ห้า โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด อานนท์ กามคุณห้าประการนี้ ภิกษุพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า ข้อที่จิตฟุ้งขึ้นในเพราะกามคุณห้านี้ซึ่งเกิดขึ้นในกามคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่แก่เราหรือ หากภิกษุพิจารณาอยู่รู้ชัดอย่างนี้ว่า ข้อที่จิตฟุ้งขึ้นในกามคุณห้านี้ซึ่งเกิดขึ้นในกามคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่แก่เรา เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ชัดข้อที่จิตฟุ้งขึ้นนั้นอย่างนี้ว่า ฉันทราคะในกามคุณห้านี้เรายังละไม่ได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในฉันทราคะในกามคุณห้านี้ที่ยังละไม่ได้นั้นด้วยอาการอย่างนี้ แต่ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้ชัดอย่างนี้ว่า ข้อที่จิตฟุ้งขึ้นในเพราะกามคุณห้านี้ซึ่งเกิดขึ้นในกามคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีแก่เราเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ข้อที่จิตฟุ้งขึ้นนั้นอย่างนี้ว่า ฉันทราคะในกามคุณห้านี้เราละได้แล้ว ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในฉันทราคะในกามคุณห้านี้ที่ละได้แล้วนั้นด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ อุปาทานขันธ์ห้านี้เป็นธรรมที่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับว่า อย่างนี้รูปอย่างนี้ความเกิดแห่งรูปอย่างนี้ความดับแห่งรูป อย่างนี้เวทนา ละถึง อย่างนี้สัญญาอย่างนี้สังขารอย่างนี้วิญญาณ อย่างนี้ความเกิดแห่งวิญญาณอย่างนี้ความดับแห่งวิญญาณ ภิกษุนั้นผู้พิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับในอุปาทานขันธ์ห้านี้อยู่ ย่อมละอสมิมานะในอุปาทานขันธ์ห้าได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุย่อมรู้ชัดอสมิมานะที่ละได้แล้วนั้นอย่างนี้ว่า อสมิมานะในอุปาทานขันธ์ห้านี้เราละได้แล้ว ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะในอสมิมานะในอุปทานขันธ์ห้านี้ที่ละได้แล้วนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ธรรมเหล่านี้เนื่องมาจากกุศลโดยส่วนเดียวไกลจากข้าศึกเป็นโลกุตระอันมารผู้มีบาปอย่างลงไม่ได้ อานนท์เธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือสาวกพิจารณาเห็นอำนาจประโยชน์อะไรจึงควรติดตามศาสดาอย่างใกล้ชิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นหลัก มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาส เฉพาะพระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่จะทรงอธิบายเนื้อความแห่งพระภาสิทธินั้นให้แจ่มแจ้งได้ ภิกษุทั้งหลายฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ อานนท์สาวกไม่ควรติดตามศาสดาเพียงเพื่อฟังสุตะเคยยะและเวยากรณะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะธรรมทั้งหลายอันเธอทั้งหลายสดับทรงจำคล่องปากเพ่งพินิจด้วยจิต รู้แจ้งแทงตลอดดีแล้วสิ้นกาลช้านาน แต่สาวกก็ควรติดตามศาสดาอย่างใกล้ชิดเพื่อฟังเรื่องเห็นปานนี้คือ เรื่องความมักน้อยเรื่องความสันโดษเรื่องความสงัด เรื่องความไม่คลุกคลีกัน เรื่องการปรารภความเพียร เรื่องศีลเรื่องสมาธิ เรื่องปัญญา เรื่องวิมุตติ เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งเป็นเรื่องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นสัปปายะแก่ความเป็นไปแห่งจิต เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นอุปัทวะของอาจารย์จึงมีได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นอุปัทวะของศิษย์จึงมีได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นอุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์จึงมีได้ อุปัทวะของอาจารย์เป็นอย่างไร คือศาสดาบางคนในโลกนี้พักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งและลอมฟาง เมื่อศาสดานั้นหลีกออกอยู่อย่างนั้น พราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบท จะพากันเข้าไปหา เมื่อพราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทพากันเข้าไปหาแล้ว ศาสดานั้นย่อมยินดีความหมกมุ่น ถึงความอยากได้ จะเวียนกลับมาเพื่อความเป็นผู้มักมาก ศาสดานี้เราเรียกว่าอาจารย์มีอุปัทวะ ด้วยอุปัทวะของอาจารย์บาปอกุศลธรรมอันเศร้าหมองเป็นเหตุเกิดในภพใหม่มีความกระวนกระวายมีทุกข์เป็นวิบากเป็นที่ตั้งแห่งชาติชราและมรณะต่อไป ก็ได้ฆ่าศาสดานั้น อานนท์อุปัทวะของอาจารย์เป็นอย่างนี้ อุปัทวะของศิษย์เป็นอย่างไร คือสาวกของศาสดานั้นเมื่อเพิ่มพูนความสงัดตามศาสดานั้น จึงพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งและลอมฟาง เมื่อสาวกนั้นหลีกออกอยู่อย่างนั้น พราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทจะพากันเข้าไปหา เมื่อพราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทพากันเข้าไปหาแล้วสาวกนั้นย่อมยินดีความหมกมุ่นถึงความอยากได้จะเวียนกลับมาเพื่อความเป็นผู้มักมาก สาวกนี้เราเรียกว่าศิษย์มีอุปัทวะ ด้วยอุปัทวะของศิษย์บาปอกุศลธรรมอันเศร้าหมองเป็นเหตุเกิดในภพใหม่มีความกระวนกระวายมีทุกข์เป็นวิบากเป็นที่ตั้งแห่งชาติชราและมรณะต่อไปก็ได้ฆ่าสาวกนั้น อานนท์อุปัทวะของศิษย์เป็นอย่างนี้ อุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นอย่างไร คือตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาค ตถาคตนั้นย่อมพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งและลอมฟาง เมื่อตถาคตนั้นหลีกออกอยู่อย่างนั้น พราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทจะพากันเข้าไปหา เมื่อพราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทพากันเข้าไปหาแล้ว ตถาคตนั้นย่อมไม่ยินดีความหมกมุ่นไม่ถึงความอยากได้ ไม่เวียนมาเพื่อความเป็นผู้มักมาก ส่วนสาวกของตถาคตผู้ศาสดานั้น เมื่อเพิ่มพูนความสงัดตามตถาคตผู้ศาสดาพระองค์นั้น ย่อมพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งและลอมฟาง เมื่อสาวกนั้นหลีกออกอยู่อย่างนั้น พราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทย่อมพากันเข้าไปหา เมื่อพราหมณ์และคหบดีชาวนิคมและชาวชนบทพากันเข้าไปหาแล้ว สาวกนั้นย่อมยินดีความหมกมุ่นถึงความอยากได้ จะกลับเวียนมาเพื่อความเป็นผู้มากมาก สาวกนี้เราเรียกว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีอุปัทวะ ด้วยอุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์บาปอกุศลธรรมอันเศร้าหมองเป็นเหตุเกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวายมีทุกข์เป็นวิบากเป็นที่ตั้งแห่งชาติชราและมรณะต่อไป ก็ได้ฆ่าสาวกนั้น อานนท์อุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นอย่างนี้ อานนท์บรรดาอุปัทวะทั้งสามประการนั้นอุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์นี้มีวิบากเป็นทุกข์มีวิบากเผ็ดร้อนกว่าอุปัทวะของอาจารย์และอุปัทวะของศิษย์ เป็นไปเพื่อความตกต่ำ อานนท์เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายจงประพฤติต่อเราด้วยวัดของมิตรเถิดอย่าประพฤติต่อเราด้วยวัดของศัตรูเลย ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน สาวกทั้งหลายย่อมประพฤติต่อศาสดาด้วยวัดของศัตรูไม่ประพฤติด้วยวัดของมิตรเป็นอย่างไร คือศาสดาในธรรมวินัยนี้เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมสอนสาวกทั้งหลายว่า เรื่องนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกของศาสดานั้นกลับไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้และยังหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน สาวกทั้งหลายย่อมประพฤติต่อศาสดาด้วยวัดของศัตรูไม่ประพฤติด้วยวัดของมิตรเป็นอย่างนี้ สาวกทั้งหลายย่อมประพฤติต่อศาสดาด้วยวัดของมิตรไม่ประพฤติด้วยวัดของศัตรูเป็นอย่างไร คือศาสดาในธรรมวินัยนี้เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกของศาสดานั้นก็ตั้งใจฟังตั้งใจเพื่อจะรู้และไม่หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน สาวกทั้งหลายย่อมประพฤติต่อศาสดาด้วยวัดของมิตรไม่ประพฤติด้วยวัดของศัตรูเป็นอย่างนี้ อานนท์เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายจงเรียกร้องเราเพื่อเป็นมิตรเถิด อย่าเรียกร้องเราเพื่อเป็นศัตรูเลย ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน อานนท์ เราจักไม่ประคับประคองเธอทั้งหลาย เหมือนช่างหม้อประคับประคองภาชนะดินดิบที่ยังดิบอยู่ เราจะกล่าวข่มแล้วข่มอีก จะกล่าวยกย่องแล้วยกย่องอีก บุคคลใดมีแก่นสาร บุคคลนั้นจักดำรงอยู่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ท่านพระอานนท์มีใจยินดี ชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล มหาสุญญตสูตรที่สองจบ